ผมอยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับ พระบาลีที่สวดในพุทธคุณ100บทครับ บทที่ว่ามหาโตครับ คือเป็นผู้เป็นมหาบุรุษ อยากให้ท่านอาจารย์อธิบาย
อธิบายอะไรอธิบายตัวหนังสือหรืออธิบาย มหาบุรุษ
คำว่ามหาบุรุษนี่มันหมายถึงยังไงครับ
ก็บุรุษที่ยิ่งใหญ่ มหาก็แปลว่าใหญ่ บุรุษก็บุรุษมหาบุรุษคือบุรุษที่ยิ่งใหญ่ โดยคุณธรรมโดยความสามารถ โดยอะไรที่เขาถือกันว่ามันใหญ่ พระพุทธเจ้าท่านยิ่งใหญ่โดยคุณธรรม สูงสุดเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็ยิ่งใหญ่ คุ้มครองโลกช่วยโลก มีหน้าที่ที่จะช่วยโลกทั้งเทวดาและมนุษย์ คำว่ามหาแปลว่าใหญ่ ถ้าทางวัตถุก็วัตถุใหญ่ ถ้าทางนามธรรมก็มันจิตใจใหญ่ ทางสติปัญญามันก็สติปัญญาใหญ่ แต่นี่พระคุณใหญ่ มหาบุรุษนี่ดูมันจะเป็นคำ ที่เขาใช้กันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า คนที่มีคุณธรรมใหญ่คุณธรรมสูงเขาเรียกมหาบุรุษมหาบุรุษ มาถึงยุคพระพุทธเจ้านี่ก็ใช้กับพระพุทธเจ้า แต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีมหาบุรุษ อย่างโลกโลกก็มี หนังสือมหาบุรุษของหลวงวิจิตรวาทการคุณไม่เคยอ่านเลย ไปซื้ออ่านดูมหาบุรุษอย่างนั้นก็มี หลายๆคนที่เป็นฝรั่ง ในประวัติศาสตร์ได้ไปอยู่ในมหาบุรุษ ของหลวงวิจิตร ความหมายธรรมดาแหละไม่ต้องคิดมาก มันใหญ่โดยคุณธรรม มหาการุณิโกนี่ใหญ่โดยความกรุณา มีความกรุณายิ่งใหญ่ก็เป็นคุณธรรม ถ้าไม่กลัวท่ามไรมันก็ได้ท่ามนะ กันหนังอยู่นั่นนะท่ามนะ สงสัยอะไรหรือยากจะท่ามอะไรท่ามได้นี่ ไม่มีปัญหาหรือว่ามีปัญหาแล้ว ท่ามไม่เป็น ต้นน่ะว่าไม่มีปัญหา หรือว่ามีปัญหาแล้วท่ามไม่เป็น ฮะ มีปัญหาหรือไม่มีปัญหา มาทำไรเสียคารถ ฮะ มาทำไรเหนื่อยมาทำไรเสียเวลามาทำไรเสียคารถ เข้าไปล่อว่าพื้นเรือเข้าไปล่อตนว่าพื้นเรือตนได้มากันใช่ ฮะ เราไปข้อเลยสามตัว เลยมากันใช่